ต้องกวักมือเรียกให้คุณผู้ชมมา
โอ้โฮเรียกเลยเรียก โอ้จะฆ่าเอ๊ยเหรอ <chuckles>
เป็นการกวักมือเรียก
อ๋อเรียกแขก
ช่วยกันหน่อย
ไม่ได้ชวนมาอะไรชวนมาเมากัน
เออ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เออเออเออ
นี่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 
อะฮะอา
อืม
เออกระชอนอีกแล้วเพจดังเมาสนั่นสุดแซ่บนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ โดนนางแบบนมโตอักษรย่อมอหมา
อืม
โกงเงิน สี่ล้านบาทล่าสุดถึงขั้นฟ้องร้องแน
โอ้โ
่
ขอหา keyword ก่อนนะ
ฮ นะครับ
เพจเจ๊มอยร้อยแปดครับ
อืม
เมาเรื่องราววงการบันเทิงอีกละครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องผัวเมียเลิกกันแต่เป็นเรื่องการโกงเงินนะจ๊ะ
ครับผม
อืม
โดยเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นโดยคุณพจน์อานนท์แล้วก็พี่เอิร์กพรหมพร
ครับ
ค่ะ
ออกมาแฉ เมื่อมีนางแบบนมโตอักษรย่อมอหมา
อืม
ไปชวนนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ นางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ
ครับผม
ใครอ่ะ
นางเอกเอวบางยุค เก้าสิบนี่คือ keyword
อา
อืม
นี่คือ keyword นะครับ
ร่วมลงทุนทำธุรกิจร้านเสริมความงาม
อือฮึ
อืม
ก็วาดฝันไว้เนาะว่ามันก็ต้องมีแบบผลกำไรก้อนโตอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ทำให้นางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ คนนี้ก็เคลิ้มตาม
อืม
หวังว่าธุรกิจจะเป็นแหล่งรายได้ใหม่ในยามแก่ถึงขั้นทุ่มสุดตัว
อือฮึ
เอาเงินเก็บของตัวเองที่สะสมมาเนี่ย
ครับ
สี่ล้านลงไป
โอ้โฮ ในชีวิตก็สี่ล้าน
เยอะนะ
บาทนะ
นางนักร้องเอวบางสี่ล้านร่วมกับนางแบบนมโตสี่ล้าน
อือฮึ
อืม
อืม
เป็นการลงทุนทั้งหมดแปดล้าน
อือฮึ
อืม
แต่ว่าด้วยเรื่องการทำธุรกิจแล้วเนี่ยดีก็ดีก็เยอะเ
อา
อืม
จ๊งก็เยอะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือพอมันเจ๊งปุ๊บเนี่ยเขามีการลงทุนมาแล้วใช่ป่ะพี่
อืม อา
อา
แปดล้านลงทุนลงทุนกันไป
อือฮึ
พอเจ๊งปุ๊บเนี่ยเอาของที่แบบเครื่องมือต่างๆในคลินิกอะไปขายโดยที่ไม่ได้บอกนางเอกสักคำเลย
คือเอาอุปกรณ์ในร้านไปขาย
ใช่หมาย
เครื่องไม้เครื่องมือต่าง
อ๋อ
หมายว่าอ่ะก็ในเมื่อในเมื่อเจ๊งใช่ไหมก็เอาของที่แบบซื้อมาแล้วเนี่ยไปขาย
ๆอะฮะ
ถอนทุนคืนหน่อย
อือฮึ
ไปขอถอนทุน
หนึ่ง
อา ๆ
คืน
ค่ะ
อืม
ลงไปแปดล้านของขายทั้งหมดอะได้สี่แสน
อือฮึ อ
อืา
ม
ๆ ๆ ๆ
ได้มาแค่สี่แสนโดยที่ไม่บอกนางเอกสักคำเลยนะ
ครับ
แต่แถมนางเอกเนี่ยไม่เคยเห็นตัวเงินและเอกสารใดๆ
อืม
ทำเอานางเอกเอวบางถึงกับงงและผิดหวังจนต้องกินน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในแทน
อืม
แต่เรื่องที่พีคไปกว่านั้นคือเมื่อพนักงานในร้านทนเห็นนางเอกเอวบางยุค เก้าสิบ โดนหลอกไม่ไหวแอบเอาเรื่องมาฟ้องว่าตอนลูกค้าจ่ายตังค์
ครับ
นางแบบทำไมรู้ไหม
อือฮึ
ทำไม
งุบงิบไง
อ
เฮ้ย
ื
ไม่เอาใส่ลิ้นชักแต่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองไงเธอ
ม โอเค
อืม
เข้าใจไหมซึ่งนางเอกก็เลยตัดสินใจจะปรึกษาทนายหนุ่มหล่อแห่งวงการบันเทิงและเตรียมฟ้องร้องเรียบร้อย
นะครับ โอ้ นี่พี่อ่านพี่รู้เลยเนี่ย
เธอแล้วเขาปิดท้ายคำว่าอะไร
คู่เนี้ย ว่า
โอเคนะคะ
อ
นี่ไง
ื
พอเขาปิดท้ายแบบ
ม
พี่พศร้องเพลงเลยเหอะ
นี้
อือฮึ
เออ พอเขาปิดท้ายแบบนี้ปุ๊บ นี่ไง เราก็มีข่าวมาอัปเดตกันเพิ่ม
ครับผม
อืม
หลายคนมองว่า อักษรย่อประเด็นนี้เนี่ยนางเอกเอวบางถูกนางแบบนมโตโกงไปสี่ล้าน
อือฮึ
เขาก็คิดว่าเอวบางยุค เก้าสิบ แล้วเขาร้องเพลงชัดขนาดนั้นนะก็ค่ะ
อืม
พี่แคทอ
อะฮะพี่แคทไง
พี่แคทไง
ิง
แคทริยาอิงลิช
ครับผม
ก็เลยขอเปิดใจเรื่องนี้นิดหนึ่งเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาไม่ทราบประเด็นนี้จริง
อ่า
อืม
ๆเดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยว่าใช่หรือไม่ใช่
ครับ อืม
แต่หลายคนก็อยากรู้ว่าพี่แคทเคยลงเรื่องความสวยความงามหรือเปล่า
อะฮะ
พี่แคทก็ตอบว่าใช่ก็ทำร้านเกี่ยวกับพวกต่อเล็บต่อขนตา
อ๋อถูก พี่เชาเคยไปถ่าย
อ้า
อ่
รายการ
ว
าสักคิ้วเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำแล้ว
ครับ อ
อื
ื
ม
เออก็นี่ไงก็ปิดกิจการไปแล้ว
ม โอ้โฮ เพราะว่ากิจการเขา
ก็ใช่
ใช่
ใหญ่โต
ไง
หรือเปล่าเออนะ
มากนะตรงนั้นน่ะ
ไม่แล้วเธอไปถ่ายรายการใช่ไหมเขาเขาหุ้นกับใครพูดสิ
ใช่ อยู่ที่ อาร์ซีเอ
เขาพูดกับ
เขียนสิเขียน
เขียนเขียนเขียน
<chuckles> นี่ไงเขียนให้แล้วนี่ไง
เอาโอเค
นี่ไงอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
<chuckles> เขียนให้เรียบร้อยแล้วนี่ไงเออ
คือเขาบอกว่ากิจการของเรานี่ก็ปิดไปแล้วมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
<chuckles> ครับผม ใช่ครับ
เออ
เออพี่แคทก็บอกว่าก็ลงทุนไปเยอะมากแต่ไม่ได้เงินคืน
อืม
อ่
เลยแล้วตอนนี้
อืม
า
ปิดไปแล้วแล้วก็เปิดใหม่อีกทีแต่ที่เปิดใหม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแคทแล้วค่ะ
อืม
ครับผม นะครับซึ่งร้านนี้เขา
อืม
อืม
บอกว่ามีดาราหุ้นกัน สาม คนด้วยกัน
อ๋อเหรอ
นะครับผมแต่ถ้าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็น สอง คนนี้
อ่
อืม
นะครับผม
าอีกคนนึงมีอักษรย่อไหมหรือยังไง
อีกคนหนึ่งอะครับ
มอมาไง
อืม
อืม
ไม่สามคนไงพี่บอกสามคน
อ๋
แต่ว่า
เออ
อ
หุ้นใหญ่ อีกคนหนึ่งจะเป็นนอกวงการแต่
อ๋
อ่า
หุ้นใหญ่จะเป็นสอง
อ
คนนี้
อ่
ก็คือ
ปิดไปเรียบร้อยแล้ว
า
นางเอกเอวบางยุคเก้าสิบสี่ล้านแล้ว
อ่า
อืม
ก็นางแบบนมโตสี่
นางแบบนมโต
ครับผม ใช
ล้าน่ นางแบบนมโตมอมาเอาจริง
อะฮะ
มีไม่เยอะคุณผู้ช
ๆมีไม่เยอะถ้า
มีไม่เยอะ
ม
ลิสต์ดูอะเนาะ
ลองไล่ดูแล้วกัน
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แฉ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 ข่าวเช้า